ก็มีตรงนี้ก็มีอยู่ตอนนี้กอเดียวเอง
นี่กำลังเดินเข้าป่ามาดูไม้ไผ่เลย ตัวนี้เป็นไผ่ที่แปลกเลย เราเลยจะไปเอาดูขยายพันธุ์ ไม่รู้ว่าไผ่อะไรนะแต่ว่าลำนี้ไม่ ยาวตรง แล้วก็ไม่มีหนาม
ซื้อ
เขาเรียกว่าไม้ซีนะ ตรงนู้นน่ะในห้วยไหมลึก โอ้โหเนี่ยตรงนี้เอาไว้เอาไว้ค้ำทุเรียนน่ะดี อันเนี้ยไม้เนี่ยเอาไว้ตรงด้วย
มันต้องแก่ดีๆ อย่าให้มันปลูกแล้วมันได้เป็นกอเป็นกออย่างนี้
เนี่ยบุกป่าฝ่าดงมาเข้าป่ามาเนี่ยมาหาอะไรด้วยเนี่ย มาดูไม้ไผ่ นี่ ที่เราจะเอาไปปลูกข้างล่างบน ตรงทางขึ้นอันนี้คืออยู่บนยอดเขาเลยนะ ไผ่ป่า
ปลูกที่ป่า
เดี๋ยวเราจะปลูกเพราะว่ามันจะต้องใช้ไปค้ำต้นทุเรียน เนี่ย ตัดขายได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปขยายพันธุ์นะเป็นไผ่ป่า นะครับ ไม่รู้ว่าไผ่อะไร
ไหน
ต้นมะไฟป่า
อืม
โอ้โห ต้นใหญ่มาก
เอากัน ใส่หลัวมีหนานผม บ่อน้ำซับ
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบนสันเขาเลยใช่ไหมวันนี้
เวลาสัตว์ป่าไม่มีน้ำกินก็ไปบ่อน้ำซับ
เดี๋ยวเดินขึ้นบนสันเขาเลยจะดูว่า เป็นยังไงบ้างแต่ไม่ข้ามไปฝั่งนู้นนะ เอาแค่สันเขา
นี่ก็เนี่ยไผ่มันลามมันอย่างนี้
อ่านี่ไผ่เต็มเลย นี่เป็นไผ่ป่าหมดเลยนะครับ
ไผ่ช้างไผ่ซี
นี่ต้นหวายหวายป่าเนี่ย เนี่ยครับต้นเนี่ยเป็นกองให้มีหนามนะใช่ไหม
เอาไป
หวายนี่มีหนามนะเนี่ยเนี่ย
เอาไปจักสานทำโซฟา
อ่าเข้าไปสารอะไรเงี้ยเนี่ย
ไปลอก
นี่อันนี้แหละเนี่ยที่เขาตัดเนี่ยครับหวายเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับเป็นเส้นแบบนี้นะนี่ เป็นเส้นเงี้ย เขาจะดึงดึงมาที่มันไม่มีหนามเนี่ยเขาก็ตัดนะครับแล้วก็ เอาเป็นเส้นเส้นเนี่ยไปจักสานเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองตัดไปเส้นหนึ่งเดี๋ยวลองดู
เนี่ยเขาเอาแบบนี้เนี่ย
นะ
อย่างนี้เขาอย่างนี้ไปผ่า
อ๋อ
ผ่าสามผ่าสี่
ไอ้โคนตัวนี้ โคนใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช้ได้หมด
เอาไปตากแห้งหรืออันเล็กๆอย่างนี้นะครับ เอาไป
เป็นมัด
ตากให้แห้งแล้วไปสานเหนียวไหม
เหนียว
เหนียวมากเนี่ย เป็น
อยู่ได้เป็นสิบปี
ก็เรียกต้นหวายป่านะครับเนี่ยเนี่ย อันนี้เขาอนุรักษ์นะเขาไม่ให้ตัดนะ เจ้าหน้าที่ไม่ให้ตัดใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ไม่ตัด
อ่าจะตัดไปขายไม่ได้นะครับอนุรักษ์ครับเนี่ย
ถ้าเสียเงินให้เจ้าหน้าที่ก็ไม่แน่
โอ้โห
ล่อง
เกิดจากอะไรต้นเนี้ย เนี่ยดูดิ อันนี้มันรอยธรรมชาติไหม
เผามัน
เอาเขาเผาเผาทำไม
อืมไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอก
ต้นกระบอกเลยเนี่ยดูดิ ต้นใหญ่มากครับ ตัว ขึ้นข้างบน
ไม้พวกนี้มัน
ยังมีคนแอบมาเผาเนาะเนี่ย
มัน
เผาเป็นโพรงเลยเผาเพื่ออะไรไม่รู้
โพรงมันทะลุกิ่งข้างบนนี่พี่
เหรอ
เออแต่ก่อนผมมีเหมเนี่ย
โอ้
เหมเข้าไปในเนี่ย
ไม่เข้าใจ โอ้โหดูดิ
เหมเข้าไปในนี่ผมก็
โพรงใหญ่ พักเหนื่อยกัน ดูต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย ในป่าครับข้างนอกร้อนร้อนแต่มาข้างในเย็นนะ นี่เดินในป่านะครับเนี่ยต้นไม้ต้นขนาดนี้ขนาดนี้ อันนี้คือเขตป่าไม้นะครับเรามาเดินเพราะว่าทางทางเนี่ยเราเดินตามทางที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นทางที่เราเดินได้แล้วก็มีช้างนะช้างเขาก็เดิน นะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนนะเราก็เดินไปเรื่อยๆครับ เนี่ยไหนไม่รอยหักกิ่งไม้ฮะช้างเดิน เขาก็เดินตามทางแบบเรานี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้กลางวันไงเขาหลับ เราก็มาเดินได้ เอ้ยอย่างนี้มันก็มีหน่อไม้ไผ่ป่าสิ
นี่นะฝน
หน้าฝนมีคนมาหาไหม
แต่มัน มันหาที่ขายยาก
เอาไปดอง
เอาไปดอง
โอ้ยรู้แล้วอย่างนี้เดี๋ยวเรามาหามั่งเว้ย
แล้วก็ ถ้าหน้าฝนมันก็เสี่ยงกับช้างหน่อย เขาออกลาดตระเวนอยู่แถวนี้ เห็นไหม
อืม
เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้
อืม
แต่หน่อไม้ไม่ต้องกลัวเยอะ
ก็มีแต่กอหน่อไม้งั้นเนี่ย
เราไปดอง เราไปดองใส่ไหไว้นะ
ใช่
เนี่ยคือกลางเขาแล้วเนี่ย
อันนี้คือบนสันไหม
อ่าเป็นสัน
อ๋อนี่บนสันเขาแล้วเหรอ
อืมตรงนี้ก็ลงไปเป็น เป็นมาบุญครองพวกเขาจะปลูก มะม่วงหิมพานต์ มาบุญครองตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่บนสันสันเขาเลยนะตอนนี้นะ เนี่ย ก็จะมีทางเดินเนี่ยเป็นทางเดินที่เขาลาดตระเวนนะหาของป่าแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย รวมถึง โอ้โห ตรงนี้มองลงไปตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเนินเขาแล้วนั่นเนี่ยลงไปเนี่ย ตรงนี้เราอยู่บนสันเลยนะสันเขาเลยนะครับเนี่ย
ต้นสว่าง
ดูเด้อต้นไม้ล้ม เนี่ยเป็นทางเดินธรรมชาติเจ้าหน้าที่ก็ลาดตระเวนแบบนี้นะครับ
ขนาดต้นขนาดนี้มีผักนอน
ก็จะมี มีเป็นเดินป่าอย่างเงี้ยจะมีลักษณะแบบนี้เป็นช่วงๆมีไม้ล้มบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ย ก็จะตัดทางเดินเลยเนี่ยฮะ อันนี้เดินเข้าป่า นี่ ตรงนี้โล่งหน่อยไหม ต้นไม้ไหนมา บนนู้นถ้าโชคดีถ้ามีผึ้งป่านี่โอ้โห เดือนห้าเดือนนะเจ๋วเลยนะนี่ไม่มีฮะ น่าจะไม่รอดสายตา แถวนี้มีพานผึ้งป่าเยอะ เขาขึ้นกันต้นสูงเลยนะ เนี่ยต้นใหญ่ๆ
มองไม่เห็น ไกลแล้วรู้ว่าต้นต้นนี้
ดูดิโอ้โหดูแต่ละต้นเนี่ย นี่อยู่บนสันเขานะนี่เดี๋ยวดู ไปเงี้ยสุดเลยเนี่ย เนี่ยนะครับเป็นทางเดินเนี่ยเราก็จะเดินพอหน้าฝนนี่ก็เนี่ยหาหน่อไม้ป่าแบบนี้ครับ เดินไปถากถางตัดหาหน่อไม้ป่าตามทางไปอย่างนี้ครับ ได้เยอะเลยเห็ดก็ออกเนี่ย เดี๋ยวรอฝนตกนะ เดี๋ยวมาเดินเนี่ยโอ้โหแบกไม่ไหวเลยนะ เยอะมาก
มีพวกโดม
ต้นนี้ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ยใบแบบนี้นะเหมือนใบมะขามแต่ว่าเนี่ย เป็นเถาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เนี่ยมีหนามอ่ะเป็นหนามแบบเนี้ยงงเลยเนี่ยไม่รู้ต้นอะไรเนี่ย เห็นไหม นี่ออกในป่านะเนี่ยเนี่ย ใครรู้บอกหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย อันนี้คือกิ่งนะเนี่ยที่มันหักลงมานะครับไม่หักหรอก เห็นโคนไหมไหมนู่นโคนอยู่นู่นนั้นเดี๋ยวจะเดินไปดู จะไปดูสาเหตุเพราะอะไรแต่คิดว่าน่าจะช้างน่าจะดันเล่นหรือเปล่านะฮะเนี่ยดันเหมือนข้ามห้วยมาเลยอะ เนี่ย แล้วต้นไม้ไหมต้นใหญ่ๆอะ ดูดิ เบลเลอเทอร์เลยใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเม็ดอะไรนะครับเนี่ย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 เต็มเลยครับเนี่ยเนี่ย เต็มเลยไม่รู้เม็ดอะไรเนี่ย ต้นใหญ่นะต้นเนี่ย ต้นอันเนี้ยฮะไม่รู้ต้นอะไรเม็ดดำๆ โอ้โหนี่ เจอแล้วลำธารต้นน้ำเนี่ยครับอยู่นี่เลยนี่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 เดี๋ยวหน้าฝนเนี่ยจะพามาดูเนี่ยลงจากตรงนี้ไปบนยอดเขานะครับแล้วลงไปนี่ เป็นทางลงไปเนี่ยครับ นี่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าต้นอะไรนะดอกสวยๆนี่ สีแดงเลยครับเห็นไหมแล้วก็เนี่ยเป็นเหมือนกับ ขิงอ่ะ เนี่ยหรือขิงป่าก็ไม่รู้นะ เนี่ย เหรอไม่รู้เดี๋ยวจะเดี๋ยวเด็ดไปแล้วกันเนาะ เหรอไม่รู้เดี๋ยวเด็ดไปก่อนนี่ฮะ เป็นของป่านะ นี่เดี๋ยวเราเด็ดไป เดี๋ยวจะลองดูว่ามันกินได้ไหมน่าจะกินได้มั้งนี่ ต้นมหาด ต้นเบลเลอร์เทอร์ ดู มหาด นู่นในยอด เห็นไหมเห็นไหมสวนเราอยู่ตรงนู้นเนี่ย นะฮะ ที่เราทำเขื่อนอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนี้เราอยู่ข้างบนเนี่ยไม่ใช่ยอดนะอยู่ตรงกลางกลางกลางเขานะครับ